สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพงศกรจินดาวัฒนะรายการวิทยาปาฏิหาริย์ครับ
ครับและผมสุภสวัสดิ์บุรณเวชครับ
วันนี้เราสองคนจะมาชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขหอนแต่ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องที่เราจะคุยเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับวิทยาปาฏิหาริย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับ
ต้องถามอาจารย์โอ๊ตก่อนครับในฐานะที่อาจารย์โอ๊ตเลี้ยงสุนัขมาแบบเยอะมากนานมากนะครับอาจารย์เคยได้ยินสุนัขที่เลี้ยงไว้หรือว่าสุนัข รอบๆตัวนี้หอนบ้างไหมแล้วอาจารย์คิดว่ามันหอนเพราะอะไรครับ
จริงๆเราต้องบอกว่าสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงอ่ะเป็นสุนัขแบบเรียบร้อยไม่ค่อยหอนเนาะ
อา ครับ
เราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังเขียนนวนิยายเรื่องสาบภูษาเคยได้ยินเนาะ
อ๋อนะครับครับ
สาบภูษาก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าสีเกตซึ่งแบบมีความแค้นเคืองนู่นนี่แล้วก็ปักผ้าสาปแช่งตอนนั้นเนี่ยกำลังเขียนถึงบทที่
อืม
เจ้าสีเกตอ่ะเป็นผีกำลังจะมาแบบแก้แค้นอะไรบางอย่างแล้วกำลังเขียนดึกๆเลยครับสุนัขที่เลี้ยงเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ชื่อโจอี้อยู่ๆโจอี้ซึ่งนอนอยู่อ่ะเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หอนวู้แบบ
อืม ครับ ครับ อืม โอ
ตกใจ้มากเพราะว่าโจอี้ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้ววันนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปจากทุกวันพอโจอี้เริ่มหอนครับทีนี้แหละหมาเพื่อนบ้านก็เริ่มหอนกันเป็นทอดๆเราก็เอาละสิพอดีเรากำลังเขียนฉากที่มันเป็นผีน่ากลัวพอดีก็เลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> ปิดคอมไปนอนโจอี้ก็เลิกหอนแล้วก็เข้าไปนอนด้วยกันเพราะปกติโจอี้เขาจะนอนด้วยกันกับเราอยู่แล้ว
อืม งั้นเชื่อมโยงกันครับคือเรื่องนี้มันดังมากเนอะเป็นละครก็ดังมากแต่ตอนที่อ่านเองอะ
อ่า
ก็มีช่วงที่อ่านตอนกลางคืนแล้วได้ยินเสียงหมาหอนเหมือนกัน
จริงดิ
แต่ว่า น่าจะคนละฉากกัน
อ่า
ก็เป็นอีกฉากหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เสริมบรรยากาศเท่าไรแต่ก็เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆดึกๆอยู่ดีหมาหอนขึ้นมาตอนที่เรา
เนาะ หรือจริงๆแล้วเขาก็หอนของเขาหรือเปล่าแล้วบังเอิญเราก็อ่านพอดีมันก็เลยมาเชื่อมโยงกันจริงๆอันนี้ก็อธิบายยากแต่ว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังเรื่องโจอี้เนี่ยอันเนี้ยแปลกจริงๆเพราะปกติเขาเป็นสุนัขที่ไม่ได้มีพฤติกรรมชอบหอนอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับ อืม ครับ สมัยผมเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่เกี่ยวกับการหอนแต่ว่า กึ่ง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 หอนแล้วกันอาจารย์คือมันจะมีอยู่เมืองหนึ่งที่ประเทศสกอตแลนด์
อ่า
เขาจะมีสะพานข้ามแม่น้ำอันหนึ่งใกล้ๆปราสาทเก่าๆยุคโกธิกแบบว่า
อ่า
มีเรื่องเล่าว่ามี lady คนหนึ่งชื่อ Lady Overtone เขาเสียชีวิตที่นั่น
อ่า อ่า
แล้วที่สะพานแห่งเนี้ยครับมีสุนัขมารวมตัวกันค่อนข้างบ่อยมาร้องมาหอนแล้วก็กระโดดลงสะพาน นับรวมทั้งหมดมีประมาณ600ตัวอาจารย์และที่มีที่เสียชีวิตเนี่ย50ตัวที่เสียชีวิต้คือบางตัวก็โดดซ้ำนะโดดซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ร้องนู่นนี่นั่นหอนบ้างครางบ้างสุดท้ายก็ไปเจอว่าอ๋อใต้สะพานแห่งนั้นเนี่ย
โอ เออ
มันเป็นรังพวกกระรอกกระแตตัวมิงสุนัขด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็กระโดดแต่ตอนนั้น
เออ
ชาวบ้านไม่รู้ก็กลัวมากหลอนมากว่าคิดว่ามันมีผีมีอะไรอยู่ตรงสะพาน
เราประกอบกับ lady คนนั้นเสียชีวิตพอดี
ใช่
จริงๆแล้วในไทยเนี่ยก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันอาจารย์หวัดคล้ายๆกับที่อาจารย์หวัดเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชนบททางภาคเหนือ
อืม ครับ อืม
อยู่ๆวันดีคืนดีก็มีสุนัขในหมู่บ้านแห่งนั้นเนี่ยพร้อมใจกันหอนขึ้นมาเป็นทอดๆทอดๆแล้วก็หอนไปหยุดที่บ้านของหญิงชราคนหนึ่งแล้วก็หอนอยู่อย่างนั้นนะจนรุ่งเช้าก็มีคนไปพบว่าหญิงชราคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนหรือว่าสุนัขกำลังจะสื่อสารอะไรกันหรือเปล่าแต่นี่ก็เป็นเรื่องเล่าจริงๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทยจะว่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเรื่องราวของสุนัขและอาการหอนของสุนัขรวมถึงพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องเล่าในวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยอ่ยู่ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางอียิปต์ซึ่งก็จะมีเทพที่มีศีรษะเป็นสุนัขคืออนูบิสอย่างเงี้ยเขาก็จะเชื่อมโยงเทพเนี้ยกับโลกแห่งความตายเพราะฉะนั้นมองว่าสุนัขและวัฒนธรรมโบราณเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันไปถึงเรื่องราวของความลึกลับต่างๆ
ครับ โอ้ ครับ อืม อืม อาใช อืม ครับ ใช่เหมือนที่ญี่ปุ่นก็มีเป็นสุนัขที่รับใช้เทพเจ้าแห่งความตายเหมือนกัน
เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึงเรื่องของความเชื่อเนาะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยในทางของวิทยาศาสตร์ของสัตวแพทย์อย่างเงี้ย
อืม
การที่สุนัขตัวหนึ่งหอนน่ะเพราะอะไร
จริงๆมันมีเหตุผลที่สุนัขหอนประมาณ5-6อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือมันเป็นเรื่องการสื่อสารเป็นธรรมชาติของสุนัขในการหอน โดยเฉพาะสุนัขที่มีสายพันธุ์เชื่อมโยงมากับสุนัขป่าพวกหมาป่าสุนัขจิ้งจอกต่างๆจริงๆ DNA ของสุนัขป่ากับสุนัขบ้านน่ะต่างกันไม่เยอะอาจารย์ 99% ถึงขั้นนั้นเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างว่าโจอี้เป็น
เป็นไซบีเรียนฮัสกี้
ไซบีเรียน ไซบีเรียนบีเกอร์พวกนี้ครับมีสายพันธุ์ใกล้ชิดกับสุนัขป่าเพราะฉะนั้นการหอนมันจะเป็น
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณการสื่อสารบอกตำแหน่งบอกอาณาเขตหรือเตือนภัยเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสุนัขในกลุ่มนี้เขาก็จะหอนเป็นปกติ
ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นสุนัขป่า
ครับ ครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือได้ยินเสียงกระตุ้นที่ทำให้เขาหอนเสียงที่เป็นความถี่ที่เราอาจจะไม่ได้ยินแต่เขาได้ยิน
แสดงว่าสุนัขได้ยินความถี่ในช่วงที่ต่างกับมนุษย์
ต่างกับมนุษย์อาจจะได้ยินดีกว่ามนุษย์ถึง4เท่า
จริงๆน่าสนใจเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเวลาคนที่บ้านจะกลับมาเนี่ยสุนัขปัจจุบันเนี่ยคือคัตสึเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยพ่อกลับบ้านแล้วคนกลับบ้านแล้วลุกขึ้นมามองรั้ว
อืม ครับ ครับ
ทั้งที่รถน่ะยังมาไม่ถึง
ยังไม่ถึงอาใช่
แต่ว่าพอทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะแป๊บหนึ่งรถก็จะมาเราก็จะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่สุนัขลุกขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวสักพักคนที่บ้านเนี่ยจะกลับมา
อืม ครับ
อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์เหมือนที่อาจารย์หวัดว่าเนาะเขาอาจจะเป็นช่วงเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน
อืม เป็นความถี่ที่สุนัขสามารถ รับฟังได้ถามว่าเป็นข้อดีไหมจริงๆก็ไม่แน่เพราะบางครั้งอาจารย์จะสังเกตว่ามีเสียงบางอย่างที่สุนัขทนไม่ไหว
อ๋อเสียงแหลมเออ
เครื่องดูดฝุ่นไดร์เป่าผมหรือประทัดพลุซึ่งสุนัขจะแบบว่าโอ๊ย
อา ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลยนะครับก็บางตัวก็จะรู้สึกว่าหูอื้อแล้วเขาก็จะหอนเพราะสิ่งเหล่านี้ที่มากระตุ้นถ้าสุนัขในบริเวณบ้านได้ยินเสียงแบบนี้เหมือนกันเขาก็จะหอนรับกันเป็นปกติ
อ๋อ อ๋อทำให้เราเห็นว่าโอ้โฮทำไมอยู่ๆก็แบบพากันหอนขึ้นมาพร้อมๆกันแปลว่าอาจจะได้ยินเสียงเหมือนๆกันแล้วรู้สึกอึดอัดรำคาญใจเหมือนๆกัน
ใช่ครับ อีกอันหนึ่งครับคือเรื่องความเครียดความกังวลที่สุนัขเกิดขึ้นมาแบบว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นานๆเขาก็จะรู้สึกว่าคล้ายๆเป็น
อืม
ถ้าศัพท์ทางสัตวแพทย์จะเหมือน
Separation anxiety
anxiety อะไรประมาณนั้นที่จะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะไม่สบายใจ
ฉันถูกทิ้ง
ทำยังไงดีนะก็เลยหอนบางตัวที่มีพลังงานอัดแน่นมากๆเขาก็ระบายด้วยการหอน
อา
ได้เหมือนกันนะครับแบบว่าไม่ได้ถูกพาไปไหนเลยอยู่ในบ้านอย่างเดียวก็หอนสุดท้าย
อืม
สุนัขที่มีอาการทางสมองอาการทางประสาทหรือมีโรคบางอย่างป่วยบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารเขาก็หอนออกมาอันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันครับ
ป่วย โอ้คุณผู้ชมครับนี่คือคำอธิบายของสัตวแพทย์เป็นเรื่องราวของทางวิทยาศาสตร์ทางหลักการทางการแพทย์เนาะจริงๆแล้วสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสุนัขหอนเพราะอะไรสุนัขหอนเพราะว่าเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นหรือเปล่าหรือว่าด้วยเหตุผลต่างๆอย่างที่อาจารย์สุภสวัสดิ์อธิบายคุณผู้ชมล่ะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสุนัขที่เลี้ยงหรือสุนัขแถวบ้านหอนโดยไม่มีเหตุผลหรือเปล่าสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เขียนเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้นะครับและการหอนของสุนัขสุดท้ายแล้ววิจารณญาณของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรมันเป็นเรื่องของวิทยาหรือเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์กันแน่อันนี้ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณที่เราฟังแล้วจะเชื่อไปในทางไหนนะครับและวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องขอบคุณอาจารย์สุภสวัสดิ์บุรณเวชเป็นอย่างมากนะครับที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม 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 อืม
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วพบกันใหม่ในวิทยาปาฏิหาริย์ตอนต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ